เดี๋ยวนี้มันทำ MV ดี
เนอะใช่ไหมแบบดูลงทุนอะ อู้หล่อเนอะ
น่ารัก อยากเข้าไปหาไปทักแล้วพูดว่าผมไม่ชอบนะ
ใช่ไหม
ขอจิ้มหน่อยได้ไหมนะได้หรือเปล่า
เพื่อเธอจะมีใจกันสักวัน
เสียงหวาน
เออเสียงหวานเนอะน้องบูมอะ
จะคืออยากส่งมุกให้กันทุกวัน
เออเขาสวยเขาสวยลบภาพนั้นไม่ได้เลยอ่ะ
ห้ามไหมครับนี่มันผิดกฎหรือเปล่า
อีฟางแม่สวย
สายแดงที่มันเข้าตาไม่เท่าเธอที่ยิ้มมา
ใช่แต่เขาแบบเป็นพี่ฟางแบบพี่ฟาง
มันเบลอหมดเลยนี่รู้ไหม
ขยับเข้ามาใกล้หน่อยสงสัยเธอจะต้องคอยดูแลกันแล้ว
มันหลงหลงลืมลืมมันใจมันลอยออก
เออเพลง
เพลงมันติดหู
ไปหาเธอใช่ไหม ไม่เคยชอบตัวเองเลยเปลี่ยนเป็นชอบเธอแทนเหมือนจะดีกว่า คิดไม่ทัน
น่ารักว่ะ
ต้องไม่คิดถึงเธอก่อ
เออเพลงมันน่ารักเนอะ
นแล้
MV มันก็น่ารักอะ
วมั้ง ทำยังไงดีหมดมุกเอาแล้วไงก็เล่นเอาให้คิดไม่ทันเลยเธอหมดมุกเอาแล้วไงก็ชอบเธอเล่นเล่นมุกไปจนหมดแล้วไง
สวยปะล่ะเออ
ดูใจให้ไปคือเธอจะให้ใจ
สวยจริง
โอ้ เอาแล้วไงก็ชอบเธอเล่นเล่นมุกไปจนหมดแล้วไง
เออ
เราเป็นใครนะช่วยเราทีแค่ไม่ได้ก็เธอไม่ได้ไม่ชอบใช้ของร่วมไม่ใครแต่อยากใช้ใจร่วมกับเธอแท้ไม่ได้มีแค่น่าร้อนแต่น่ารักอย่างเธอก็ยัง
ดีนะ
ได้
มี
แล้วแรปชัดด้วยอ่ะ
โทรมาจากพี่พีชหรือเปล่าเออ
เพื่อเธอจะมีใจให้กันสักวันจะคืออยากส่งมุกให้กันทุกวันห้ามไหมครับนี่มันผิดกฎหรือเปล่า
ใช่ใช่เสียงดีทั้งคู่เลยนะ
สายแดงที่มันเข้าตาไม่เท่าเธอที่ยิ้มมา มันเบลอหมดเลยนี่รู้ไหม ขยับเข้ามาใกล้หน่อยสงสัยเธอจะต้องคอยดูแลกันแล้วมันหลงหลงลืมลืมมันใจมันลอยออกไปหาเธอใช่ไหม
เออเพลงมันน่ารัก MV มันก็น่ารัก ฉันชอบสายตาอูมากเลยอะ เป็นคนที่แบบเออข้างหลังอ่ะ
ไม่เคยชอบตัวเองเลยเปลี่ยนเป็นชอบเธอแทนเหมือนจะดีกว่า
เนี่ยคนสวย
คิดไม่ทัน
สวยอ่ะ
ต้องไม่คิดถึงเธอก่อนแล้
สมชื่อเยลลี่บูมมันมีความแบบนุ่มนิ่มหนุบ
วมั้ง
อ่าอ่า
หนับอะไรอย่างเงี้ย
ทำยังไงดีหมดมุกเอาแล้วไงก็เล่นเอาให้คิดไม่ทันเลยเธอหมดมุกเอาแล้วไงก็ชอบเธอเล่นเล่นมุกไปจนหมดแล้วไง
มันมีความแทนฟางมากจริงๆนะ แบบหมดมุกอะแบบจีบจีบตลอดอะ
ดูใจ
จีบ
ให้ไป
จีบยังไงนะ
คือเธอจะ
น่ารักน่ารัก
ให้ใจโอ้ เอาแล้วไงก็ชอบเธอเล่นเล่นมุกไปจนหมดแล้วไง
ฉันชอบตอนท่าเต้นนะแบบหมดมุกแล้วก็แบบ
หมดมุก
แล้วก็ค่อยจีบ
น้องบูมเขาตัวโตกว่า
เออน้องอูกว่า
หมดมุก
น้องบูมสูงกว่า
จะเล่นไงให้ตัวเล็กวะ
จริงเคมี
โอเค
คิ
<laughs>
ดไม่ทัน
ดูดิ
ต้องไปคิดถึงเธอก่อนแล้วมั้ง
เออจริงเหมือนหมาเด็กกับพี่คนสวยจริง โอ้ย MV ดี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 
เออเพิ่งเคยดูเนี่ย ค่ะแล้วก็จะมา recap หมดมุก
ใช่
ของอูบูม
ของอูบูมแทนฟาง
ใช่ OSTVR เหมือนกัน
เออก็เป็นเพลงที่แทนฟ้างเหมือนกันแทนตัว
ใช่ใช่
เออ
ละครแทนฟ้างเออ
แทนตัวละครแทนฟาง
แบบว่า บเธอจนหมดมุกแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
หยอดไปทุกวันอะไรอย่างนั้นนะก็เหมือนแทนที่แบบว่าจีบฟ้าทุกวัน
อืม
จริง
ถึงเป็นแฟนให้จีบอยู่ดี
คือเขาแต่งมาแบบแต่งมาจาก character เลยอ่ะเออ
เขาแต่งมาให้แบบ character ตัวละครนะแล้วก็แบบ MV ใดๆอย่างเงี้ยก็ออกแบบมาดีไซน์ให้มันแบบเข้ากับตัวละครนั้นๆน่ะ
ใช่
เขาเป็นแบบ
เออ
feel แบบมายากลนะเห็นปะเป็น
ใช่ใช่
feel แบบนักมายากลเสกของให้เธอมา
อืม น่ารักนะ
ใช่
เอาใจอะไรอย่างนั้นน่ะ
เออเธออยากได้อะไรเอามาเออใช่
ใช่แบบเธออยากได้อะไรเดี๋ยวฉันจะหาให้หมดเออ
เออ ไม่แล้วแบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเพิ่งเคยฟังแบบว่าน้องอู๋
น้องอู๋กับน้องบูมร้อง
ร้องเพลง
น้องบูมร้องเพลง
เนอะเออเซอร์ไพรส์เสียงมากคือเสียงน้องดีมากนะ
เออ
ใช่
คือฉันเซอร์ไพรส์ท่อนแรปเพราะว่าฉันรู้สึกว่าเขาแรปชัดมากและแรปคมคือถ้าฝึกอีกอะคือจะเก่งมากๆเออ
เออเออ จริง อาจจะมีครูดี
ไม่ท่อนแรปยาวเหมือนกันนะ
อาจจะมีครูดี ใช่และแรปยาวแล้วน้องแบบไม่หอบเลยน้องเก่งมาก
เออจริงจริง
อืม
ต้องรอดูว่าแบบตอนสดจะเป็นไงแต่ว่าอันเนี้ยคือแบบฉันชอบอะ
อืม
เออมันดีอะมันเหมือนมันเข้าปาก
อืม
แต่เพลงมันน่ารักนะฟังแล้วมันแบบว่าเออมันแบบ
น้องอะ อืม
สนุกอ่ะ
สนุกเออรู้สึก
ใช่ใช่
happy แบบรู้สึก
และใช่ไหมแล้วฟังมันจะมีความแบบ
เออฟัง
happy มีความเขินนิดๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็แบบมีความแบบรู้สึกแบบเข้าใจ character แบบเข้าใจตัวละครแบบแทนกับฟางอ่ะเออว่าแบบทำเขารู้สึกยังไงมันหมดมุกยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็หมดมุกก็เป็นแฟนเลยดิ
แทนเขาฟังใช่ อืม อืมจบ
เออน่ารัก
เออ
จบเออไม่ต้องจีบละ
เออ จริง จริง
เออแล้วใน MV ก็แบบน่ารักทั้งคู่เลยอะทั้งอูทั้งบูมเนาะแบบ
อืม
ใช่ใช
ว่าเออ่ เข้าใจแบบว่าเคมีที่มันเข้ากันเนาะ
อื
เออใช่
มันแบบเออมัน
ม
มันเป็นเคมีที่พี่ถาตามหา
เคมีที่ตามหา
เออ เขาตามหาไงวะเก่งเกิน
เออเขา
งง
ไม่แต่ว่าเอาพูดจริงๆคือเหมือนแบบของคู่อู่กับบูมอ่ะเขาโดนทดลองตอนไวเวอร์ซ่า
อ๋อ
เออเหมือนแบบประมาณว่าพี่เอก็บอกว่าเออลองคู่กันดีอะไรอย่างงี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อืมอืม
เออถ้าข้อมูลผิดอะไรใดมันก็มาแย้งกันได้ใต้คลิปนะจ๊ะแต่ว่าเหมือนได้ลองเหมือนวินตังอะ
อืม
feel คล้ายๆ feel like วินตังที่แบบที่อู่ทดลองเออใดๆแล้วแบบ
ในแฟนผมป่ะอ่า
เออในแฟนผมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นกับไวเวอร์ซ่าถ้าดูไวเวอร์ซ่านะมันจะมีแบบว่าช่วงสุดท้ายที่เขาคู่กันเออที่แบบเหมือนเขาได้รักกันอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้ก็เลยแบบได้มาต่อยอดใน
อืม ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
VR ซึ่งทั้งคู่ทำได้ดีมาก
แต่ส่วนใหญ่คู่ของเด็กเจมอ่ะ
เออ
มันจะไปลองในเรื่องอื่นมาก่อนนะจากที่นี่สังเกตอะ
ใช่ เออ ใช่หลายๆคู่
คือทุกคู่เลย
แทบทุกคู่ที่ไม่ใช่คู่หลักที่เขาตั้งใจ
ใช่ใช่เขาจะ
อืมอืมอืม
เออ ที่เขาตั้งใจจับมา
มีเหมือนแบบ ใส่มาก่อนเรื่องหนึ่งอ่ะ
ใช่ เขาจะใส่มาแล้วรู้ว่าไปต่อได้ไหม ถ้าไปต่อได้เขาจะขายต่อ
อ่าถ้าเคมีได้ก็คือขายต่อ
ใช่
เออแต่ฉันว่าแบบอย่างเหมือนฉันเคยบอกไปแล้วว่าแบบ
นะเออ
เออ
ว่า VR น่าจะทำให้คนแบบมาโดนอู่บูมตกอีกเยอะเลยเพราะว่า
ใช่ใช่
จริงจริง
ด้วยตัวละครมันน่ารักแล้วก็
ใช่
ดูแบบว่าเป็นตัวที่มีสีสันในเรื่องอะ
เออใช่
เบาสมองไม่เครียดอ่ะเออ
เบาสมองแล้วแบบเหมือนแบบเหมือนหมาเด็กกับพี่คนสวยอะที่แบบข้างรักไปวันๆแบบเธออยากได้อะไรเดี๋ยวเราหาให้อะไรอย่างเงี้ย
เออจริง เออ
แล้วน้องอู่ขยันตกคนนะพูด
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไปไม่ใช่หมายถึงว่าเขาชอบมาแบบตอบทวิตเออ
เขาชอบ reply เออเขาชอบ reply ใต้ทวีตอะไรอย่างเงี้
ร้ายกาจ
เธอสั่ง
ยส่อง
มาก
อะไร
ส่องเก่งมากแม่
เออ
แต่ว่าใดๆคือฉันชอบ character ที่เขา ทำออกมา
ใช่ใช่ใช่
เขาดีไซน์เก่งทุกตัว
ไม่แต่ว่า
เขาดีไซน์เก่ง
เลยนะ
ตัวน้องเองก็เป็นคนน่ารักด้วยไงฉัน
ใช่ตัว
อืม
ว่าแบบ
น้องก็น่ารัก
อืมอืม
ฉันว่าตัวแทนกับตัวอู๋อะค่อนข้างที่จะคล้ายกัน
สดใส เออ คล้ายกันใช่ไหมเอออะใช่อาจจะ
อืม
อืมเลยทำออกมาได้ดีมาก
อืม ใช
ใช่แล้วก็แบบอันเนี้ยแหละเออเพลงมันก็ดีสำหรับฉันนะฉันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันเข้ากันไปหมดอ่ะ
่ อืม
อืม แต่ยังไงก็ทุกคนก็อย่าลืมไปเต้น challenge นะคะมันมี challenge หมดมุกอยู่
เออ
ได้ก็ฝากเพลงหมดมุกด้วยทุกคน
ฝากเพลงหมดมุกด้วยนะทุกคนอย่าลืมมาหมดมุกแล้วก็จีบนะจ๊ะ
ใช่